ส่วนที่ชลบุรีเนี่ยตอนนี้โอ้โห แห่ไปลงทะเบียนม 40 ครับหลังจากเปิดโอกาสให้ถึงวันที่24นะฮะ24
ค่ะ
สิงหาคมนี้นะครับก็คาดหวังว่าจะให้ผู้ที่มีอาชีพอิสระเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการคุ้มครองในขณะที่ประกันสังคมก็เตรียมรถโมบายนะครับออกให้บริการในหลายพื้นที่ จุดนี้ครับอยู่บริเวณหน้าทำการพรรคพลังประชารัฐเขต 1 ชลบุรีนาวาตรีวิทยวัฒน์กู้ประเสริฐประกันสังคมจังหวัดชลบุรีครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานได้นำรถโมบายออกมาเปิดบริการรับสมัครผู้ที่ทำงานอิสระได้มีโอกาสเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 และก็ยังได้รับสิทธิประโยชน์ที่กระทรวงแรงงานจะให้การช่วยเหลืออีกคนละ 5,000 บาทรวมทั้งหมด 2 เดือนครับ ก็มีประชาชนมาลงทะเบียนกันหนาแน่นทีเดียว ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับใช้ประชาชนอย่างเดียวพอนะครับนายหมื่นเทพพาคำกองอายุ
โอ้โฮค่ะ
45 ปีนี่อาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับโอ้โหมาที่นี่เหมือนกันบอกดีใจมากเลยนะครับที่รับการช่วยเหลือแล้วก็การให้คำแนะนำการประชาสัมพันธ์เนี่ยทำให้ตัวเองเข้าใจได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีรถโมบายออกมาให้บริการแบบนี้สะดวกมาก
ค่ะ
ส่วนทางด้านของนายสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์เป็นสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีก็เล่าให้ฟังครับว่าสาเหตุที่เลือกจุดนี้เนี่ยในการรับสมัครผู้ประกันตนก็เพราะว่าเห็นว่าเป็นพื้นที่กว้างเหมาะกับการจอดรถยนต์นะครับจอดได้มากและถนนเส้นนี้ก็คือเส้นพระยาสัจจาเนี่ยมีรถสัญจรผ่านไปมาสะดวกสำหรับผู้ที่ทำงานอิสระก็สามารถมาทำประกันตนตามมาตรา 40 ได้ทุกวันนะครับ ส่วนทางด้านของนาวาตรีวิทยวัฒน์กู้ประเสริฐประกันสังคมจังหวัดชลบุรีบอกว่าเป็นโอกาสดีครับที่ผู้ทำงานอิสระจะได้มีสิทธิ์คุ้มครองตามกฎหมายก็อยากให้ผู้ทำงานอิสระมาสมัครเป็นผู้ประกันตนนะครับก็จะได้รับสิทธิ์คุ้มครองโดยเฉพาะเวลาเจ็บป่วย จะได้รับเงินดูแลนะครับแล้วก็ไม่ตัดสิทธิ์เรื่องของบัตรทองด้วยนะครับ
ค่ะ
พื้นที่จังหวัดชลบุรีก็จะเปิดรับสมัครผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะครับถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้แล้วก็จะมีรถโมบาย 2 คันครับอีกคันหนึ่งก็จะตระเวนไปรับสมัครตามสถานที่ต่างๆส่วนอีกคันก็จะอยู่ที่หน้าสำนักงานพรรคพลังประชารัฐเขต 1 ชลบุรีครับ
ค่ะ